ครับก็คือว่าตอนเริ่มเรื่องมาเนี่ยครับท้าวกำมังกูหนิงนะครับได้ชวนน้องชายทั้งสองนะครับมาคุยด้วย น้องชายสองคนนั้นเขาก็คือตุมหมันกับตุมหยันนะครับ แล้วท้าวกำมังกูหนิงเนี่ยช่วยเรียกมาคุยเพราะว่าเขาชวนทั้งสองคนเนี้ยไปทำศึกสงครามกับเมืองดาหา น้องชายสองคนเนี้ยเขาก็เลยกังวลเลยครับว่าเพราะว่าเนี่ย ทางเมืองดาหาเป็นเมืองที่ใหญ่มีทหารเยอะมีอำนาจแล้วศึกครั้งนี้อันอาจจะนำพาภัยมาให้ประชาชนของเราก็ได้ แต่ว่าท้าวกำมังคนนี้เขาก็ยืนกลางที่จะสู้ต่อนะครับเพราะว่า จะต้องชิงตัวลูกสาวของเมืองดาหานะครับ มาให้ลูกชายเองก็คือวิหารกรรมครับ แล้วถ้าไม่ได้นะครับวิหารกรรมเนี่ยก็อาจจะโศกเศร้าตายไปครับ แล้วทั้งสองน้องชายครับเขาก็ไม่มีอะไรที่จะโต้แย้งนะครับ ท้าวกำมังกุหนิงครับเขาก็เลยให้ชวนไปนอนพักเขาบ้างครับเพราะว่าเห็นว่าเดินทางมาไกลครับ ครับจบแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับก็คือว่า พอเวลาสัก บ่ายสามครับท้าวทหารนะครับเขาก็ได้ไปอาบน้ำครับแล้วพอเขาอาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับเขาก็ได้แต่งตัวสุหรูหรามากครับ แล้วพอเขาแต่งตัวเสร็จเขาก็ได้ไปนั่งที่บัลลังก์ครับ แล้วพอเขานั่งปุ๊บเขาก็ได้เรียกทูตของกระบังกุนิงเนี่ยมาครับแล้วเขาก็ได้ให้บอกให้ทูตของกระบังกุนิงครับได้อ่านสารให้ฟัง แล้วในสารที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ครับ ได้เขียนไว้ว่า ลูกชายของตนนะครับก็คือวิทยากรรมนะครับ ได้ไปเดินทางในป่าครับแล้วก็ได้ไปดันไปเจอรูปของนางบุษบา แล้วก็เหมือนคิดว่าโอ้นี่คือเทวดาส่งมาให้ใช่ไหม แล้วคือจึงวันนี้เขาก็จะมาขอลูกสาวครับก็คือนางบุษบาให้กับวิหารกรรม แต่ท้าวทหารก็ได้บอกว่าไม่ได้เพราะว่า ให้นางบุษบาไปกับจรกาไปแล้วแล้วก็คิดที่วางแผนที่จะแต่งงานกันแล้วด้วย แล้วก็บอกเขาก็บอกต่อว่าถ้ากำมังกูหนึ่งเนี่ยคิดที่จะทำสงครามก็มาเลยเพราะว่าตัวเองก็ไม่กลัวพอเขาพูดเสร็จใช่ไหมเขาก็ได้เดินออกไปแล้วเขาก็ได้บอกกับพี่น้องครับให้บอกกับจรกาว่าเตรียมตัวทำศึกเพราะว่าข้าศึกกำลังจะมา โอเคครับก็คือตอนต่อมานะครับก็คือว่ามาทางฝ่ายขององค์กุเลปันมากก็คือท้าวกุเลปันนะครับ พอท้าวกุเลปันเนี่ยครับเขาได้รู้ว่าข้าศึกเนี่ยกำลังจะบุกมานะครับ เขาได้เขียนจดหมาย2ฉบับนะครับฉบับแรกนะครับส่งไปที่ อิเหนานะครับบอกให้อิเหนานะครับรีบมาให้มาช่วยเร็วๆ แล้วอีกฉบับหนึ่งครับส่งไปที่เมืองมันหยานะครับ ก็คือเขาก็ได้บอกกับขุนนางนะครับให้ส่งจดหมายเนี้ยไปที่เมืองมันหยาภายใน15วัน แล้วพอเขาบอกให้ปุ๊บ แล้วพอขุนนางได้คำสั่งใช่ไหมครับเขาก็ได้รีบออกจากเมือง ครับแล้วก็ไปที่เมืองมัญญาครับก็คือว่าท้าวกุเลปันนะครับเขาก็ได้คิดแล้วครับว่า คิดดีแล้วที่จะทำศึกครั้งนี้ครับแล้วเขาก็ได้ไปบอกกษัตริย์ปาตีว่า สงครามครั้งนี้มันยากมากๆแล้วกลัวน้องชายครับจะไม่มีที่ปรึกษา เขาก็เลยจึงจะอาสาออกไปช่วยอิเหนารบครับแล้วเขาก็ได้บอกกับว่าให้รีบไปนะเพราะว่าเดี๋ยวข้าศึกมาแล้วก็อย่าให้ข้าศึกเนี่ย มาประชิดกำแพงได้ครับเย็นนะครับกษัตริย์ปาตีนะครับเขาก็ได้ไปอาบน้ำครับก็คือน้ำมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วพอเขาอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเขาก็ได้แต่งตัวหรูหราใส่อย่างเช่นใส่เข็มขัดเพชรแล้วก็สร้อยทองอะไรเต็มๆไปหมดเลยครับ แบบแพงมากสวยมากก็คือพอเขาแต่งตัวเสร็จปุ๊บเขาก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระธิดานะครับอาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับเขาแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก็จะปาตีนะครับเขาก็ได้ไปเข้าเฝ้าท้าวกุเลปัน และท้าวกุเลปันนะครับเขาได้อวยพรให้กษัตริย์ปาตีเนี่ยชนะในศึกครั้งนี้ แล้วพอเขาอวยพรเสร็จปุ๊บ เขาก็ได้ออกไปเตรียมทัพครับแล้วพอเขาเตรียมทัพเสร็จปุ๊บเขาได้ เดินทางนะครับ แล้วพอถึงจุดรวมพลปุ๊บเขาก็ได้หยุดพักกันก่อนนะครับ ว่า ท้าวกำลังกุงหนิงนะครับเขาได้บอกกับตามมังงงกาหลังแล้วก็ทหารคนอื่นนะครับให้รีบไปเตรียมทัพมานะครับก็คือให้เตรียมทหารมา50,000 คน แล้วพวกเขาก็ได้รีบไปเตรียมนะครับ แล้วคือพอเขาเตรียมพวกเขาก็ได้มีพวกอาวุธ ครบครันเลยครับเขาก็ได้จะยกทัพไปสมทบกับกษัตริย์ปาตีนะครับก่อนแล้วก็ก่อนที่เขาจะเคลื่อนทัพไปนะครับในขณะเดียวกันนะครับทูตที่กำมังกูหนิงนะครับได้ส่งไปที่เมืองดาหานะครับเขาได้กลับมาถึงที่เมืองนะครับ และเขาก็ได้รีบไปหากำมังกูหนิงแล้วได้บอกว่าท้าวดาหาเนี่ยครับได้ปฏิเสธนะครับแล้วเขาก็ได้เตรียมพร้อมที่จะทำศึกเหมือนกันก็คือ กำมังกูหนิงก็บอกว่า ถ้าเขายังไม่ได้ตัว นางบุษบามาเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมกลับเมืองมาเหมือนจะสู้ให้สุดนะครับเหมือนครับก็ได้ไปถามโหราโหราคืออารมณ์เหมือน
อย่างนั้นนะ
คนที่อารมณ์เหมือนดูดวงนะครับแล้วเขาได้ถามว่าศึกครั้งนี้จะชนะไหม และแต่ว่าโหราเขาก็ได้ตอบว่า ศึกครั้งนี้จะไม่ชนะครับจะล้มเหลวเหมือนว่าถ้าเริ่มสงครามในพรุ่งนี้จะล้มเหลวแต่ว่าท้าวกำมังกุหนิงนะครับเขาก็ไม่ฟังอยู่ดีครับแล้วคือคำสั่งนะครับเขาก็ได้สั่งเริ่มยกทัพไปเลยครับ ฝ่ายของวิทยากรรมนะครับเขาก็ได้โจมตีเมืองไปหลายเมืองแล้วครับระหว่างทางที่เขากำลังเมืองไปเมืองดาหาก็คือก่อนที่เขาจะมาถึงแบบอารมณ์เหมือนใกล้ๆเมืองดาหานะครับเขาก็ได้ตั้งค่ายล้อมเมืองไว้ครับพอท้าวดาหานะครับเขาก็ได้ทราบนะครับว่า กองทัพใหญ่ของกำมังกูหนิงเนี่ยครับ ได้เข้ามาใกล้ประชิดเมืองมากๆนะครับ มันก็ทำให้เขาโกรธมากครับเพราะว่าศึกครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอิเหนานะครับแต่อิเหนาก็เหมือนว่ายังไม่มาช่วยนะครับแล้วคือเขาเนี่ยก็ได้สั่งเตรียมป้องกันเมืองไว้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับสุหรานากงนะครับ และกองทัพจากเมืองกาหลังนะเขาก็ได้มาช่วยท้าวดาหานะครับ ท้าวดาหาเนี่ยก็เลยขอบคุณมากครับที่แบบมาทัพเนี้ยมาทัน แล้วก็ได้ประชดอิเหนาครับที่แบบไม่มาช่วยแล้วก็พร้อมรับข้อเสนอจากสุหรานากงนะครับ ที่อาสาจะมานำทัพแล้วมาช่วยนะครับ ครับตอนต่อมานะครับก็คือว่า ดาหมังนะครับที่มาจากเมืองกุลิปันนะครับพอเขาได้มาถึงเมืองมันหยานะครับเขาก็ได้มีพระราชสารของท้าวกุเลปันนะครับแก่อิเหนานะครับ ซึ่งในสารนั้นน่ะบอกไว้ว่าให้อิเหนานะครับรีบยกทัพมาช่วยเพราะว่าข้าศึกเนี่ยกำลังจะเข้าใกล้เมืองดาหามากแล้ว แล้วถ้าไม่เห็นแก่นางบุษบานะครับก็ให้เห็นแก่ ท้าวดาหานะผู้เป็นอาของตัวเองนะครับแล้วพร้อมเตือนไว้ด้วยนะครับว่าถ้าไม่มาเนี่ยจะเสียศักดิ์ศรีมากๆเมื่ออิเหนานะครับได้อ่านสารนั้นเสร็จครับอิเหนาก็สงสัยว่า นางบุษบาจะงามขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงเรียกทหารมาจากทุกเมืองมาช่วยได้จึงตอบกลับว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะยกทัพไปช่วยภายใน7วันแล้วดาบังเนี่ยครับเขาก็ได้ตอบว่า ไม่ได้แล้วต้องรีบมาช่วยยกทัพทันทีเลยเพราะข้าศึกเนี่ยใกล้มาถึงเมืองมากๆแล้วครับที่เกรงกลัวว่าท้าวกุลิปันนะครับ จะไม่เลื่อนวันรบนะครับเขาก็เลยรีบบอกให้ธรรมงงกาหลังนะครับให้ไปเตรียมทัพมาซึ่งในทัพนั้นก็จะมี ม้า รถ ช้างและทหารที่มีความสามารถมากๆนะครับเพื่อที่เขาจะได้เตรียมรบช่วยเมืองดาหาภายในพรุ่งนี้ครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ เข้าเฝ้าท้าวมันหยานะครับขณะที่ดาหมังนะครับเขาก็เข้าเฝ้าท้าวมันหยานะครับ เพื่อที่เขาจะถวายสารนะครับ ท้าวมันหยานะครับเขาได้รับสารจากดาหมังนะครับเขาก็ได้เปิดอ่านทันทีเลยนะครับแล้วในสารนั้นก็เหมือนอารมณ์แบบโทษลูกสาวนะครับก็คือจินตลานะครับ ที่ทำให้อิเหนาเนี่ยหลงรักและก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเหล่านี้นะครับ พอเขาอ่านเสร็จใช่ไหมครับเขาก็ได้บอกให้ อิเหนาเนี่ยรีบยกทัพไปช่วยเลยแล้วถ้าไม่รีบไปช่วยเนี่ยเขาจะไม่ให้คู่กับนางจินตลานะครับดังนั้นนะครับอิเหนานะครับเขาได้ไปที่ปราสาทของนางจินตลานะครับ เขาก็ได้ไปบอกกับจินตลาว่า ได้มีสารจากพระบิดาของตัวเองนะครับ ให้รีบไปช่วยทัพที่เมืองดาหานะครับแล้วคืออิเหนาเนี่ยต้องยกทัพไปภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ได้บอกกับนางจินตลาว่าให้อยู่ดีๆอย่าโศกเศร้าแล้วถ้าทำสงครามเสร็จเดี๋ยวเขาจะรีบกลับมา นางจินตลานะครับได้ฟังสิ่งที่อิเหนาพูดนะครับ นางจินตลาก็เหมือนว่างอนนะครับแล้วก็หันหลังให้อิเหนาแล้วก็บอกว่า ไหนบอกว่าจะไม่ไปไหนจะอยู่ด้วยกันตลอดแล้วนี่คือจะไป ปราบข้าศึกหรือว่าจะกลับไปหาคู่มั่นเก่ากันแน่ แล้วนางจินตลานะครับเขาได้ถามต่อว่าเราจะกลับมาเมื่อไหร่ ตัดมาที่ฝั่งของสุรานากงบ้างนะครับ สุรานากงนะครับเขาอยากจะขอท้าวดาหาเนี่ยขอให้อนุญาตให้ไปช่วยอิเหนากับกระตปาตีรบนะครับ แล้วท้าวดาหาเนี่ยครับเขาก็ได้ให้อนุญาตนะครับให้ไปรบได้ แล้วสุหลานากงเนี่ยครับเขาได้ยกทัพเนี่ยไปช่วย อิเหนาเลยนะครับ พอเมื่อถึงค่ายที่อิเหนาตั้งเนี่ยเขาก็ได้ไปบอกกับอิเหนาว่าท้าวดาหาเนี่ยยังคงเคืองอยู่นะแบบไม่โอเคที่อิเหนาเนี่ยยังไม่มาช่วยอย่างนั้นนะครับอิเหนาเนี่ยครับเขาไม่ถือโทษนะครับและตั้งใจที่ทำศึกต่อไปนะครับแล้วคือให้ทำศึกก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็จะค่อยไปเข้าเฝ้าท้าวดาหานะครับแล้วตามมะงงกาหลังเนี่ยเขาก็ได้บอกกับท้าวดาหาว่า อิเหนาเนี่ยจะขอทำศึกให้ชนะก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับไปเข้าเฝ้าท้าวดาหาเลย แล้วท้าวดาหาเนี่ยครับเขาก็ได้ยินยอมนะครับแล้วอิเหนากับสุหลานากงเนี่ยเขาก็ได้ไปพักครับ อิเหนานะครับเขากำลังจะไปรบนะครับเขาก็ได้บอกลาท้าวมันหยาแล้วก็ปัมไมสุรีนะครับ แล้วทั้งสององค์เนี่ยเขาก็ได้อวยพรให้อิเหนาเนี่ยชนะแล้วทำให้ข้าศึกแพ้นะครับ เช้านะครับอิเหนานะครับเขาก็ได้ยกทัพเนี่ยออกจากเมืองมันหยาแล้วก็ไปช่วยท้าวดาหานะครับแล้วในทัพเนี่ยเขาก็มีเสนากับชีพระห่ม ไปด้วยนะครับแล้วทั้งสองเนี่ยเขาก็ร่วมพิธีเปิดสงครามนะครับเมื่อทัพเครื่องออกนะครับอิเหนาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคิดถึงนางทั้ง3คนมากเลยนะครับแล้วมันทำให้เขาน้ำตาไหลออกมานะครับพอพี่เลี้ยงของอิเหนานะครับเห็นว่าอิเหนาน้ำตาไหลโศกเศร้านะครับเขาก็ได้ชวนอิเหนาเนี่ย ได้พาไปชมธรรมชาติเหมือนกันนะครับแล้วพออิเหนาเนี่ยเขาได้ไปเดินป่าดูพวกธรรมชาตินะครับเขาก็รู้สึกว่า มันช่วยแบบให้เขาคลายเศร้าได้จริงๆแล้วก็ป่าที่จริงแล้วมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยนั่นนะครับอิเหนาเนี่ยครับเขาก็ได้ เดินทางกันต่อนะครับเดินทางไปที่เมืองดาหานะครับ แล้วระหว่างเดินทางนะครับเขาก็ยังได้คิดถึงนางทั้ง3คนเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเมื่อเขาเนี่ย ไปถึงชายแดนของท้าวดาหานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ตั้งค่ายกันนะครับพออิเหนาเนี่ยกำลังตั้งค่ายอยู่อิเหนาเนี่ยก็ได้ไปบอกให้ตัมโมงกาหลังนะครับให้บอกท้าวดาหาว่าตัวเองเนี่ยมาถึงแล้วท้าวดาหาเนี่ยเขาก็ดีใจมากแต่เขาก็ยังไม่แสดงออกนะครับแล้วตัมมะงงกาหลังเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าอิเหนาเนี่ยจะรอทำศึกให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาท้าวดาหาครับแล้วเมื่อ part ที่แล้วนะครับที่สุหลานากงนะครับเขาได้อาสาออกไปช่วยใช่ไหมท้าวดาหาก็อนุญาตใช่ไหมครับแล้วเนี่ยสุหลานากงเนี่ยเขาก็มาถึงค่าย ที่อิเหนาเนี่ยได้ตั้งไว้นะครับแล้ว สุหลานากงนะครับเขาก็ได้ยืนยันว่า อิเหนาเนี่ย จะทำศึกให้เสร็จก่อนแล้วจะค่อยเข้าไปหาท้าวดาหานะครับ แล้วหวังว่าความโกรธเนี่ยจะคลี่คลายออกไปนะครับ นะครับเขาได้ฟังเรื่องราวจากพี่เลี้ยงนะครับเขาก็เลยรีบสั่งให้ตำมะหงกาหลังนะครับให้รีบจัดทัพเลยนะครับแล้วพอตำมะหงกาหลังได้คำสั่งปุ๊บเขาก็รีบทำเลยครับ ครับถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ อิเหนากระดาษปาตีสุรานากง สังคามตา แล้วก็ระเด่นดายงนะครับ พวกเขาทั้ง5คนเนี่ยได้ไปอาบน้ำมนต์นะครับ แล้วพอพวกเขาอาบน้ำมนต์ใช่ไหมพวกเขาก็ได้ไปแต่งตัว แบบพวกเพชรพลอยอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เพื่อเตรียมทำสงครามนะครับ แล้วพอพวกเขาแต่งตัวเสร็จปุ๊บพวกเขาก็เดินไปที่ทัพนะครับ แล้วระหว่างเดินมันก็มีเสียงดังปังปังปังเต็มไปหมดเลยครับ แล้ว พอพวกเขาไปถึงใช่ไหมครับ พวกเขาก็ได้เดินไปเขากองทัพแบบ แล้วพอพวกเขาเดินไปเรื่อยๆพวกเขาก็ได้หยุดนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยได้เห็นธงสัญญาณนะครับ พวกเขาจึงเนี่ยได้จัดทัพใหม่ในรูปแบบของนามคุณนะครับ แล้วก็เข้าสู้ทันทีเลยครับ
ครับก็คือว่าด้านหลังของผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมลืมอัดหนึ่งตอนนะครับ ผมก็เลยต้องมาอัดอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าเริ่มเรื่องมันเนี่ยครับ ก็คือว่าฝ่ายของ ท้าวกำมังกุหนิงนะครับ เขาได้ยกทัพมานะครับ แล้วเขาได้เป็นทัพที่เปิดโจมตีก่อนนะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยได้ส่งทหารมาโจมตีนะครับ แล้วสงครามครั้งนี้ความรุนแรงเนี่ยครับมันก็ได้ทวีขึ้นทวีขึ้นทวีขึ้น แล้วทัพทั้งสองทัพนั้นก็คือทัพของท้าวกำมังกุหนิงกับทัพของอิเหนานะครับ ทั้งสองทัพนี้ต่างใช้พวกปืนใหญ่กริชก็หอกในการต่อสู้นะครับ แล้วการต่อสู้เนี่ยครับได้ยืดเยื้อเป็นเวลานานมากครับ จนทำให้ทหารเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมาก แล้วสังคามาตาเห็นอย่างนั้นเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยรีบขี่ม้าเข้าไปช่วยเลยครับ แล้วพี่น้องทั้งสามคนเนี่ยเขาได้เห็นอย่างนั้นนะเห็นสังคามาตาบุกปุ๊บเขาได้บุกตามไปด้วยนะครับ
พอท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเขาได้ไปพบกับอิเหนานะครับท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเขาก็ถามถึงจรกา แล้วอิเหนาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธ ว่าตัวเองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสงครามนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเกียดแค้นกับกะหมังกุหนิงนะครับ แต่หาก ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยยังจะอยู่ใกล้เมืองแล้วติดเมืองแล้วทำสงครามเนี่ยตัวเองเนี่ยก็จะช่วยทำสงคราม เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะปกป้องเมืองกับนางบุษบานะครับ แล้วในที่สุดครับท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าที่จริงอ่ะเขาจะมา ชิง นางบุษบามาจากตุลากานะครับ แล้วพออิเหนาเนี่ยได้ฟังเรื่องนั้นใช่ไหมอิเหนาเนี่ยก็เลยได้ท้ารบกับท้าวกะหมังกุหนิงนะครับต่อสู้ระหว่างอิเหนากับท้าวกะหมังกุหนิงนะครับ ก็ได้รุนแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าอิเหนาเนี่ยได้เอาชนะท้าวกะหมังกุหนิงได้ แต่เหมือนว่าตอนนั้นท้าวกะหมังกุหนิงยังไม่ตาย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับวิยสกรรมนะครับก็โจมตีใส่สังคังมาตานะครับ แต่ว่าโจมตีไงก็ไม่โดนนะครับ แล้วก็สังคามาตาเนี่ยก็ได้สังหารวิยสกรรมนะครับ แล้วทำให้ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยโกรธมากนะครับ เขาก็เลยได้ไปโจมตีใส่สังคามาตา แล้วอิเหนาเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วย แล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้สู้อีกรอบนะครับ แต่ว่าคราวนี้ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยก้าวเท้าผิดนะครับจนทำให้เขาเนี่ยโดนกริชของอิเหนา เข้าแทงครับ เมื่อข้าศึกเนี่ยแตกพ่ายนะครับ แล้วตู้ประหมันกับตู้ประหยัดเนี่ยเขาก็เลยยอมแพ้นะครับ แล้วก็ขอประทานชีวิตนะครับ แล้วอิเหนาเนี่ยก็ให้อนุญาตพวกเขานะครับ ให้พวกเขาเนี่ยนำศพของท้าวกำมังกุหนิงและวิยสกรรมเนี่ยไปทำพิธี อย่างสมอนุญาตนะครับ แล้วพอเมื่ออิเหนาเนี่ยเขาได้เห็นศพของวิยสกรรมเนี่ยอิเหนาก็รู้สึกสงสารนะครับ เพราะว่า เด็กหนุ่มคนนี้เป็นเด็กหนุ่มที่มีฝีมือในการรบมากๆนะครับสองพี่น้องละตูเนี่ยได้เห็นศพของวิทยากรรมแล้วก็ท้าวกำมังกุหนิงเนี่ยครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้โศกเศร้ามากๆนะครับ แล้วก็เสียใจในการกระทำที่พวกเขาห่วงใยแล้วก็รักนะครับแล้วทั้งสองละตูเนี่ยพวกเขาเนี่ย ก็ได้รับความพ่ายแพ้ไปนะครับในศึกครั้งนี้ แล้วพวกเขาได้สูญเสียผู้กล้าหาญทั้งสองคนไปนะครับ
โอเคครับข้อคิดอันต่อไปนี้ครับก็คืออันที่หนึ่งนะครับก็คือว่าความสามัคคีนะครับความสามัคคีเนี่ยครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับในการเผชิญหน้ากับปัญหานะครับ แล้วคือการรวมพลังของแต่ละตัวละครนะครับในเรื่องเนี่ย ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีนะครับที่พวกเขาได้ช่วยกันทำศึกแล้วก็ชนะมาได้ครับไม่ว่าปัญหานั้นมันจะยากแค่ไหนครับพวกเขาก็ช่วยกันครับข้อคิดอันที่สองนะครับก็คือว่าความกล้าหาญแล้วก็ความเสียสละนะครับ ซึ่งสองอย่างเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวละครอิเหนานะครับเขาเนี่ยมีความเสียสละมากๆนะครับและเขาพร้อมที่จะสู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเสียอะไรไปนะครับ ก็คือว่าความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ อย่างเช่นตัวละครอิเหนานะครับเขาเนี่ยรับผิดชอบต่อหน้าที่มากๆครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วยว่า พวกเขาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนพวกเขาเนี่ยก็ปฏิบัติอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสอนให้ผู้อ่านนะครับว่าการสำคัญต่อหน้าที่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับของตัวเองเนี่ยก็คือว่าการ
ที่สี่
รักษาเกียรตินะครับแล้วก็ศักดิ์ศรีครับ ซึ่งตัวละครแต่ตัวนะครับก็ศักดิ์ศรีครับ ซึ่งตัวละครแต่ตัวนะครับเขายืนมั่นในความศักดิ์ศรีและเกียรติของตัวเองนะครับ ในทั้งฐานะผู้นำและนักรบนะครับ ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของการรักษาความถูกต้อง และชื่อเสียงของตัวเองนะครับ
ข้อคิดอันสุดท้ายนะครับก็คืออันที่5นะครับก็คือว่าการแก้ปัญหาอย่างเฉลียวฉลาดและไหวพริบนะครับก็คืออิเหนานะครับอย่างที่อิเหนานะครับเขาได้มีสติปัญญาแล้วก็ไหวพริบในการวางแผนมากๆนะครับแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจในศึกสงครามครั้งนี้ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการใช้สติปัญญาแล้ว ในการเผชิญหน้ากับปัญหานะครับก็มีโอกาสเพิ่มช่วยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ